อ่า อันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการลองเรดาร์นะคะ เป็นอันที่ง่ายแต่ว่าเริ่มต้นเข้าใจยากนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มอยู่ที่หน้าของการหน้าของเรดาร์เลยนะคะ อ่า เรดาร์เนี่ยจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยของเรานะคะ เป็นภารกิจเรดาร์ที่มันขึ้นมาแล้วนะคะ อันที่มันเป็นจุดแดงบน อ่าสัญลักษณ์ของตัวหมุดอันเนี้ยนะคะ ก็คืออันที่ทำไปแล้ว หมายถึงว่าเวลาเราวิ่งไปช่วยเพื่อนเนี่ย อย่างอันเนี้ยไปช่วยเหลือพันธมิตรใช่ไหมคะ สมมุติเรากดไปที่ แล้วไปที่การช่วยเหลือพันธมิตร อย่างเงี้ยนะคะ พอเรากดเสร็จปุ๊บอะ สิ่งที่เกิดขึ้นในในเรดาร์ของเพื่อนก็คือจะเป็นภารกิจที่เสร็จแล้วแบบเนี้ยนะคะ ที่เป็นหมุดแล้วก็มีจุดสีแดง มันจะช่วยในการประหยัดของตัวพลังกายอันเนี้ยนะคะ ว่าเราไม่ต้องใช้พลังกายเพิ่มในการทำภารกิจนะคะ มันจะได้มาหลังจากเลเวลเรดาร์ที่มันสูงขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาสอนกันหน้าดูเรดาร์ อันนี้ลองลองนับนะว่าเรามีกันกี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เราทดไว้ก่อนนะคะ ว่าเรามีเก้านะ ทีนี้เรามาดูว่าเรดาร์แต่ละอันน่ะ มันจะมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ อันข้างบนนี้ก่อนเลยนะ อันที่มันเป็น สามทับสี่สิบ นะคะ อันนี้หมายความว่าตอนนี้มีเรดาร์ที่ยังไม่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอเนี้ยให้เราเห็นน่ะ สาม อัน ซึ่งสามารถเก็บได้มากสุด สี่สิบ อันนะคะ ส่วนเวลาตอนนี้ที่มันเป็น เจ็ด นาทีและนับถอยหลังนะคะ อันนี้คือเวลาที่กำลังจะรีภารกิจเรดาร์ใหม่ ถามว่าถ้าเรารีภารกิจเรดาร์ใหม่ครบ เจ็ด นาที แล้วอันหน้าจอที่มันอยู่บนเนี้ยเรายังไม่ได้เก็บมันจะหายไปไหม คำตอบคือทั้งหายได้และไม่หายค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้ามันรีครบ เจ็ด นาที แต่ภารกิจเรดาร์ข้างบนเนี้ยตรงหน้าจอเราอ่ะมันยังอยู่ใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะยังเก็บเนี่ยได้อีก สามสิบเจ็ด ครั้ง ดังนั้นอันใหม่ที่มันขึ้นมามันก็จะสะสมอยู่ใน สามทับสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนครบ เจ็ด นาทีกัน อ่ะ ทีนี้ระหว่างรอครบ เจ็ด นาที เรามาดูอันอื่นก่อน อันถัดมาที่ดูก็คืออันนี้เป็นเลเวลนะคะ เป็นเลเวลสิบ อันนี้คือเราต้องทำเรดาร์อีกกี่รอบจนถึงจะได้เลเวลสิบเอ็ด อันนี้ก็คือทำไปแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งใช่ไหมคะ ต้องทำครบจนถึง สองพัน ครั้ง เลเวลเรดาร์ถึงจะจากเลเวลสิบไปเป็นเลเวลสิบเอ็ด ปัจจุบันเลเวลสิบ เรามีการรีเรดาร์ยังไงนะคะ อันที่หนึ่งก็คือจำนวน refresh ทุก หก ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เลเวล เลเวลเนี่ยนะ refresh ทุก หก ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นใน หนึ่ง วันของคน หนึ่ง คนเนี่ย มันจะมีภารกิจเรดาร์ขึ้นทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะรีขึ้น เอ่อ ช้าเร็วแค่ไหนอ่ะ คือมันไม่ มันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็แบบเลข หก ตรงเลย หกโมงเช้า เที่ยง หกโมงเย็น แล้วก็ เอ่อ เที่ยงคืนนะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนมันจะมีการรีที่ช้าเร็วแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ refresh หกชั่วโมงเนี่ย เลข สิบเอ็ด หมายถึงอะไร เลข สิบเอ็ด หมายถึงมันเติมขึ้นมา สิบเอ็ด ภารกิจนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเราเป็น สาม ใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นไปตามนี้ ถ้ามันขึ้น สิบเอ็ด ภารกิจ หมายความว่าครั้งถัดไปเลขตรงเนี้ยของเรามันจะขึ้นเป็น สิบเอ็ด บวก สาม คือ สิบสี่ นะคะ มันจะเอาไว้คำนวณได้ว่าเราอ่ะจะเก็บไว้ดองไว้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปถึงตรงนั้น เสร็จปุ๊บถัดมาเหตุการณ์ที่บันทึกไว้เป็นเท่าไหร่ ก็คืออย่างตอนแรกเราเลเวล เก้า มันจะ สามสิบห้า นะคะ พอขึ้นเป็นเลเวล สิบเอ็ด เนี่ยมันได้ สี่สิบ ก็คือเท่ากับว่าสามารถสต็อกเพิ่มขึ้นได้ ห้า อันนะคะ แล้วก็จำนวนเหตุการณ์สูงสุดจาก เก้า เป็น สิบ จำนวนเหตุการณ์สูงสุดคืออะไร คืออันนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่เรานับกันว่าเรามีทั้งหมดตรงเนี้ย ข้างหน้าตรงเนี้ย เก้า อัน หมายความว่าการสต็อกเรดาร์ของเราอ่ะ มันจะเป็น สี่สิบ บวก เก้า ทั้งหมดเป็น สี่สิบเก้า อันค่ะ เพราะว่าอันที่มันขึ้นตรงหน้าจอและมีจุดแดงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ถูกนับอยู่ในการสต็อกเรดาร์ของเราตรงนี้นะคะ ไม่นับนะ เพราะฉะนั้นของเราอ่ะมันจะสต็อกเรดาร์ได้ทั้งหมด สี่สิบ บวก เก้า อันนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์สูงสุด ดังนั้นถ้ามันเป็นเลเวล สิบเอ็ด มันจะขึ้นเป็น สิบ นะคะ แล้วก็รางวัลเสบียงแร่เหล็กเหรียญทองเพิ่มขึ้น หมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่าปกติแล้วในเรดาร์มันจะมีเอ่อพวกแร่เหล็กเสบียงแล้วก็เหรียญทองใช่ไหมคะ สมมุติว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยเวลาทำช่วยของเพื่อน สมมติเพื่อนเลเวลเท่านี้หรือตีมอนได้เท่านี้สมมตินะคะอ่ะสมมติเป็นภารกิจตีมอนแล้วได้ หนึ่งแสน ถ้าเราเลเวลเท่านี้เราก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน ก็จะได้เพิ่มขึ้นไปนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการอัปเกรดเรดาร์ก็เป็นอันนี้อย่างที่บอกไปแล้ว ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้คือเมื่อเราปลดล็อกตรงนี้นะคะ เต็มนะคะ เอ่อ ครบเลเวลถัดไป เมื่อไหร่เราจะสามารถกดอันนี้ได้หนึ่งครั้ง มันจะเหมือนเป็นรางวัลโบนัสเวลาที่เรา level up เพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการดองเรดาร์เนี่ยหมายถึงอะไร การดองเรดาร์นะคะ คือหมายถึงว่าเราจะไม่กดเรดาร์ตรงนี้นะคะ ไม่กดไม่เก็บเลย เพื่อให้มันมีสะสมให้มากที่สุด ในการได้แต้มของภารกิจพันธมิตรท้าดวลนะคะ ซึ่งแต้มของพันธอ่าภารกิจพันธมิตรท้าดวลที่ได้เรดาร์ก็คืออันนี้ค่ะ สำเร็จภารกิจเรดาร์หนึ่งครั้งนะคะ จะได้แต้ม สองหมื่นห้าพัน ซึ่งภารกิจเรดาร์เนี่ยจะมาทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะคะอ่ะอันนี้นะวันจันทร์นะคะ เห็นไหมมีเรดาร์หนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้วันพุธวิจัยเทคโนโลยีก็มีเรดาร์หนึ่งครั้งเห็นไหมคะ แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็มีเนี่ยเรดาร์หนึ่งครั้ง เนี่ยนะคะ ข้างบนเห็นไหมคะ วันที่ห้า เพราะฉะนั้นเรดาร์เนี่ยมันมาทุกจันทร์พุธศุกร์ ดังนั้นวันที่เราจะดองไม่เก็บเรดาร์คือวันก่อนพันธมิตรท้าดวลได้แก่วันอังคาร พฤหัส และอาทิตย์นะคะ อ่ะ ทีนี้อังคารพฤหัสและอาทิตย์เนี่ยคือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือการดองเรดาร์นะคะ การดองเรดาร์เนี่ยคือการเก็บการไม่กดนะคะ อย่างอันเนี้ยหน้าจอที่ขึ้นเนี่ยคือเราดองไว้หนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะขึ้นข้างหน้าตรงเนี้ยทั้งหมดเก้าอันใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเก็บอยู่ข้างบนเนี่ยสามอัน ทีนี้อันที่เก็บอยู่ข้างบนสามอันเนี่ย พอเวลาตรงเนี้ยมันนับถอยหลังครบเวลาครบกำหนดนะคะ ถ้าสมมติไม่มีให้กดนะ ให้กดตรงที่มันเป็นรูปทับเนี่ยหนึ่งทีนะคะ มันจะขึ้นมา สมมุติเวลามันดองถอยหลังเนี่ย มันครบเวลาเนี่ย เท่ากับว่ามันจะเติมภารกิจเรดาร์เพิ่มเข้ามาให้ อ่า อ่า แบบนี้เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราอ่ะจะได้หนึ่งทุกหกชั่วโมงหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้สิบเอ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคำนวณได้เลยว่าหกชั่วโมงเนี้ยเราได้สิบเอ็ดบวกกับของเดิมอีกสิบสี่ ทั้งหมดก็จะเป็นสิบสี่ครั้งใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเก็บอีกสมมุติเช่น เวลาของเมืองไทย พันธ- พันธมิตรท้าดวลมันถัดไป มันรอบถัดไปเนี่ย คือเก้าโมงเช้า หมายความว่าเช่นสมมุติตอนนี้เราเหลืออยู่อีกสิบสองชั่วโมง เท่ากับว่าเราจะมีการ refresh อีกสองครั้ง ก็จะเติมมาอีก สิบเอ็ด คูณสอง ก็คือ ยี่สิบสอง รอบ ก็เอา ยี่สิบสอง รอบเนี่ยไปบวก สิบสี่ เท่ากับ สามสิบเจ็ด มันก็จะไม่เกินใช่ไหมคะ ดังนั้นตอน เก้าโมงเช้าอ่ะ เราไปรอกดทั้งหมดอันเนี้ยตอนหลังตอนประมาณ เก้าโมงหกนาทีนะคะ ให้แนะนำให้กดหลัง เก้าโมงห้านาทีนะคะ เพราะว่าบางที เก้าโมงถึง เก้าโมงห้านาทีเนี่ย มันจะเป็นการคำนวณอยู่ มันจะไม่ มัน มันจะบางทีมันจะไม่นับเข้ามาให้นะคะ ให้ไปกดตอนช่วง เก้าโมงหกนาที เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบวกและ อ่ะ สมมุติเราเหลือดอง เราเหลือ refresh ได้ทั้งหมดอีกสามครั้ง คือ สิบแปด ชั่วโมง มันจะเป็น สามสิบสาม ครั้งใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติ สามสิบสาม ครั้งมาบวกกับ สิบสี่ ครั้งเนี่ย มันจะกลายเป็นทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ครั้ง แสดงว่ามันเกิน สี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดทิ้ง เจ็ด ครั้งได้ การกดทิ้ง เจ็ด ครั้งคือทำยังไง กดอันนี้หายไปปุ๊บ เนี่ย พอหายไปปุ๊บใช่ไหมคะ มันหายไปเลยเห็นไหม แต่ว่ามันจะขึ้นภารกิจที่เรายังไม่ทำขึ้นมาแทน แล้วก็กดค่ะ กดให้ครบ เจ็ด ครั้งไปเลย เอาให้มันหายไป สามสิบสาม บวก มันก็ สามสิบสาม ลบ สี่สิบ มันก็คือต้องเป็น เจ็ด ใช่ ต้องเป็น เจ็ด ใช่ไหมคะ อันเนี้ย เนี่ย เราเหลือกดแล้วเหลือเรา เจ็ด ครั้งแล้ว เราก็เก็บไว้ พอมันรีอีก สาม รอบ สามสิบสาม มันก็จะเป็น สี่สิบ พอดี แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าการดองเรดาร์นะคะ ทีนี้ข้อแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ สมมุติภารกิจที่มันขึ้นแล้วมันยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เราแนะนำให้ทำจนขึ้นเป็นจุดแดงนะคะ เพราะถ้าไม่ทำจนกระทั่งขึ้นเป็นจุดแดงเนี่ย มีโอกาสที่ภารกิจที่ขึ้นแล้วยังไม่ได้ทำจนสำเร็จจะถูก refresh ทิ้งนะคะ มันก็จะมีข้อเสียสำหรับคนที่ขึ้นรถแมคโครขุด ถ้าขึ้นรถแมคโครขุดแล้วไม่รีบทำ มันมีโอกาสที่จะหายไปได้นะคะ ในทางกลับกัน ถ้ามันขึ้นภารกิจที่ไม่อยากทำ เช่น ตีคนพเนจร คือตีดูมนะคะ ไอตัวยักษ์ตัวใหญ่ๆ เลเวล ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เนี่ย ถ้าเราไม่อยากตี เราไม่ต้องกดทำ เดี๋ยวมันจะ refresh แล้วมันจะหายไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำได้ ปล่อยมันให้มันหายไปเลย ให้มัน refresh ไปได้ เพื่อเปลี่ยนภารกิจใหม่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดองเรดาร์เนาะ แล้วก็เพิ่มสุดท้ายนะคะ การอัปเดต patch ใหม่เนี่ย มันจะมี เอ่อ เวลาไปช่วยเพื่อนเนี่ย เมื่อก่อนมันต้องไปกดบ้านทีละคน แล้วก็ไปกดช่วยทีละคนใช่ไหมคะ อัปเดต patch ใหม่เนี่ย สามารถกดข้างล่างได้เลย แล้วมันก็จะบอกอยู่แล้วว่าต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการกดนะคะ อย่างอันเนี้ย เราขึ้นบ้าน สาม คนที่เราต้องไปช่วยใช่ไหมคะ มันก็เขียนเลยว่าต้องใช้พลังงานทั้งหมด สามสิบ พลังงานในการกดดำเนินการทั้งหมดนะคะ เราก็กดเลยดำเนินการทั้งหมด มันก็จะวิ่งออกไปช่วยนะคะ พอมันวิ่งออกไปช่วยเสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปดูในเรดาร์นะคะ เนี่ย ช่วยเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นจุดแดงหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็คือจบแล้ว อันนี้คือจบ มันขึ้นจุดแดงครบทุกอัน แสดงว่าเราจบการดองในเซตแรกนะคะ อันนี้คือการดองเรดาร์ ก็เหมือนจะเข้าใจง่าย แต่ก็เข้าใจยากจริงๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือจุดสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถามไว้ได้ จะพยายามอธิบายเพิ่มเติม ถ้าอธิบายด้วยตัวอักษรไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มไว้ให้นะคะ อันนี้คือการดองเรดาร์นะคะ ขอบคุณค่ะ